ครับสมาชิกแฟนเพจหจกสมเด็จง่วนเชียงทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับกับบรรยากาศนะครับแดดแดดร้อนๆแบบนี้นะฮะ นะครับ เราจะพามาชมรถนะครับ Mitsubishi นะครับเป็นตัว Attrage นะครับตัว GLX นะครับสีดำคันนี้นะฮะ นะครับมาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆนะครับ จบจ่ายที่สี่จบจ่ายที่ศูนย์บาทนะครับ โทษทีนะฮะเป็นตัว GLX นะครับ ตัว Attrage นะฮะมาพร้อมกับสีดำนะครับ นะครับคันนี้นะครับปกตินะครับเราขายอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่น บาทนะครับ นะครับ วันนี้เรามาลดราคานะครับสำหรับ สมาชิกนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์นี้นะฮะ นะครับลดทันทีนะครับ สี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับ นะครับ เราขายอยู่ที่ สามแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ กับงวดเบาๆนะครับ ห้าพันเก้าร้อย นิดๆนะครับ มาเกียร์ออโต้นะครับคันนี้นะครับใครสนใจนะครับ ใครสนใจนะฮะติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับที่ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หก แปด เจ็ด แปด นะครับอ่ะวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ